กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบก,กับสองสาวคู่บันนาฝากกดติดตามในส่องยูทู e ให้สาวคู่ในเด้อพี่น้องดเดเมื่อนี้สาวคู่ก็มีโอกาสเมื่อนี้สาวคู่ก็มีโอกาสมาวัดองเซนบรรยากาศทางเกินวัดก็สิบประมาณนี้เลยพี่น้องห้ามหมอนจอดเทิงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจงให้สาวคู่นี้เมืองวิลาบุรีแขวงสวรรค์น,นขตเนาะหลังจากที่ว่ามางานดองหนองทราย ขัวเข้ากัมีโอ,อกาสได้มากมาวัดอุงเซนบรรยากาศนี้นตีนผู้เ้้พี่น้องเลยในตีนผู้น่ตีนผ้าน่ตีนผ้ากันเลย เมื่อหัวนี่หลังจากที่ว่าห้างขอมาานใด้เดินบัดทางขึ้นกับซิประมานนี่เลยพี่นาะมันก็มาแวะพอพอนน้ำยาปูก่อนเินไปไปวันนี้หลังจากที่ว่าห้า ขอพรอน่ะนะพี่น้องเนาะขอพรน้ำยาปูพวกเขากะย่างขึ้นทึ่งทางขึ้นกระชิประมาณนี้ไล้พี่น้องไปในการขึ้นเพิ่นกับบริหารสาเกือบได้พี่น้องเลยเข้ากันได้ย่างตีนเบาจี๊ยวบัดพระองเซียนี่กระน้ำผ่าโดย ใช่ขึ้นไปก่อนแล้วหองกับฮ้องกับแนมเบอร์ขึ้นมานี่ห้องกับขึ้นโทรศัพท์น้อพี่น้องเนาะปเะเฉาะเุการณ์เฉพาะเหตุผลเกิดไปพี่น้องห้องกับข้อพนยวดองวัดองเซนกล้วยกะกล้วยกะกล้วยปลาได้พี่น้องอันนี้ห้องก๋วยมากล้วยปลานี่ยฮะขากันนี้กล้วยปลาชีอิตะ หินบรพี่ห่อชีอีดเครื่องเนี้ยได้ค่ะทางกับชิประมาณนี้เดี๋พี่ห่อเลยขึ้นมาหัเทร่งและะ้วค่ม ยาลื้อเอาแล้วทำกายนาลุกเรอาเลยบุรีเบิงบุรีใหญ่ลูกมาจางยูพาเนาะพี่น้องเนาะจงยูพาลงกมาอยู่ดีดขอากาศบ้าจ้ะงเนาอพี่น้องแล้วก็ยู่ในหุมไหมหุ่มไม้ใงญงนี่กุ้งม่วงกุ้งม่วงกุ้งม่วงอะไกัม่วงปางม่วงขั้นวะนี่ กมัวก็ซอไก็ข้มก้าดมันอากาศอย่กไปกนอย่หนูอ่กูพันปนี้วะกมงนะนำลูกใเนาะกุมเกียงมีสายหนำกุมเกียงกบเกียงไงบ้านท่าอื่นบะมุเกียงเนาะบ้านท่าเนาะจเท่าอื่นอื่นผสมโอ ค่ะก็จะเย็นย็นปันวอกยินเสกซีเออดเด เปื่อชิคึ้นดลงานสุดโต่งนงานของหอยจ็คเป็นเนึ้อง้งเนาะพี่น้องเป็นเห็ดปลาลูซีอุปันปลาลูซีครับยปูยันหละผาบรรยากาศแต่ชิบประมาณหน่อยเดียพี่น้องเอ้ยผาบรรยากาศเป็นผาผาหิน ยิ้มตะแสบนะหัดอุศิมาพอ้อนเนาะสนุกันุกพอี่าเมื่อวละอยู่นี่เปนก็มาขอฟอนด้วากันแหละต่กี้แต่ฟอนแต่นท่านานมากดีไนะเมาอยู่คนเดียวใ่ดอยู่ั้งสามลูกไงถึงวัดสามเด็ก เราคุณไดหลายวนเพิยก็่ากันก็มาหี้กับลน้องพี่น้องค่างลูกกันคือซีพมาณนี้เนะพวกต่างต่างอยู่ในใน้าเป็นบาหินใครอยู่ในเพิ่เ็สามน ห้องกับหลังจากที่พ่อขึ้นมาเฮ้องกับลุงพวห้องกับลุงไปเนาะบัดนเนาะางขึ้นเป็นกับมาสอแล้วพี่นนางยินตามสบายยินทางขึคคับบ่งไงไป ทายเห็นไหมยายทายแล้วเนี่ยบออันนี้แล้วกล่องแล้วของไงผูกผ้าบรรยากาศกันชิประมาณนี้เดน้องพี่น้องเนาะบมเย็นสบายต้นใหม่เนี่ยกะท้อ แม่กู้เ่ยกระทายหูนั่นเาะู้าผู้ได้สนใจดีถ้มาตามหอยสาคู่มาได้น้พี่น้องเนาะบรรยากาศก็กเย็นเย็นเย็นแบบเย็นแบบเย็นแบบธรรมศาสตร์นะธรรมศาสตร์แห้งธรรมศาสตร,ร์แห้งตะกี้เิ่นเห็ดกวัวไม้เนะาะกัวไม้ไตแต่มหอดปัจจุบันเนี่ยเผิ่นก็มีการสางซา แก้มแนะนำในกับบูแมนบูแมนดินวัดได้ี่เขาเอินว่าดินขล้องเหมือนผสมส่วนไปขั้วเข่าของกสิเดินทางกลับพี่น้องฝ่าบรรยากาศกันกระามางใอยู say, ่วัดอุงเซนนะพวกมันติดกับเขาเอินว่าติดกระพาร์แต่มีเมน้ำแร่ฟันเย็นมนต้นไม้อันนี้เมนเดินเดินอยู่รูมเนาะพี่น้องเนาะวัดกับบัวทึงขนาดบัวขั้วแห่งกับ มีสายอีกได้แค่ไหนใช่หนึ่งโลแต่ว่าเป็นวัดที่วัดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธศาสนาเพิ่นเพิ่นมากเป็นมากมากสักลาบูชาที่ว่าเพิ่นมากีดเท่านี้คะสำหรับคลิปแบบฝ่าองค์เซนเซจิมีประมาณนี้เดี๋ยวน้องพี่น้องน่าถ้ายใหมาเนาะฝาบรรยากาศก็งามแห้งอยู่งามแห้งงามแบบธรรมศาสตร์นั่นแหละทางเบื้องตะวินขึ้นถ้าอื่นมาเบื้องตะเวนขึ้นเนาะก็มีก็มีฟ้า ก็มีผู้อีกหนึ่หนึ่งนี่ว่ามีฟ้าเนี่ยสุนัขจะเป็นหินแถวนี้อันนี้กับบอลเพิ่นเขาเอิญมาบอลคล้ายเชีองสกตะลาบูษามาเบิ่งบอนหยาบแสนสั่งงามแหงสำหรับคลิปนี้พาไว้เพียงสมีด้อพี่น้องเด้วยโกบุกบูบใจไร้สำหรับคลิปนี้ห้าสิบเป็นตถ่านตั้งเร้าได้แบบนี้ายสำหรับคลิปนี้